โดนเจ้ากรรมนายเวรตามล่า เอาเข้ามากันเร็ว เจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 ชิ้นจัดมาเดี๋ยวมาดูดวงกันเร็ว นะเข้าๆออกๆกันนะไม่ถามมันก็เท่านั้นอ่ะนะ มีเวลาก็ไปสวดมนต์มีเวลาก็ไปภาวนากันด้วยนะ นะ สมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิพราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาติพุทธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะ สวัสดีครับ นะเอาของขวัญมาแล้วถามได้เลยคนละหนึ่งคำถามสำหรับรายการในรอบนี้ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ นะ ว่า ต้นเหตุแห่งบุพกรรมหลายๆคนต้องไปฟอกไตหลายๆคนต้องเป็นมะเร็งเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร นะเอาตั้งคำถามมาได้เลยนะขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มนะ ถามได้เลยนะครับนะจูนอะไรจูนพรุ่งนี้ ทำงานจะสำเร็จไหมคะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาใช่ไหมใช่ พรุ่งนี้คุณขยันมากแล้วคุณก็มีความเพียรความอุตสาหะด้วยนะคุณจูนผ่านนะ ยังกับวัยรุ่นเลยไพ่ นะเอาเข้ามาครับถามได้เลยนะครับนะ คนละหนึ่งคำถามครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้ทำงานจะสำเร็จไหมสำเร็จนะเพราะว่าไพ่เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้ามันเหมือนกับว่าคุณตื่นตัวตลอดเวลาในการทำงานนะ เอาเข้ามาขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบจัดมา เร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ขอบคุณครับนะสำหรับดอกกุหลาบมาแล้วนะ หัวใจส้มดอกกุหลาบจัดมา หมีแพนด้า 9,999 ตน จัดมา มีอุ้มหัวใจก็จัดมาอะไรก็จัดมาให้หมดเร็ว นะมีเวลาก็ไปนั่งสวดมนต์กันนะถ้าเจ้าไม่สวดมนต์กันไม่มีใครช่วยได้นะเพราะว่าบุพกรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกแล้วเนี่ย ทั่วล่านะก็คือว่าเป็นการที่เรียกว่ากรรมเล่นงานละ น้ำทิพย์30จะได้เงินเข้ามา ผ่อนรถ ผ่านไหม ได้ครับไพ่ใบนี้ นะ อันนี้ไงมือจากฟากฟ้าถือเหรียญไงได้เงินเข้ามานะ คุณน้ำทิพย์นะไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยนี่วันนี้พาองค์ธนเศรษฐาพระปัจเจกพุทธเจ้ามาด้วย นะ มีคนถามผมว่าเอารูปพระมาวางเนี่ย เอารูปพระมาวางเนี่ยถามท่านยังก็ต้องถามว่าผมสวดมนต์